ของมันจะเป็นต้องมีไว้ perk เราต้องใช้ เดี๋ยวไม่โหดนะครับ
เป็นก่อน
<coughs> เปิดประตู
ซื้อเปิร์กอะไรดีวะยังไม่รู้เลย
ไอ้ผู้เปิดฝั่งไหนอะล่างหรือบน
บน
อ่ะเพื่อนไปลงล่างกูลงเอง
เสือเพน
<coughs> It's boy ที เจ right here
อืม วันหนึ่งก็เจอผีเลยพี่นัท
เออก็ดีแล้ว มึงหวดหน้าผีเหรอ
อืมใช่
ผีไม่เปิดประตูด้วยเสร็จกูล่ะข้างล่างเปิด เปิดเลย เปิด สวย ข้างล่างเปิดครบหมดแล้ว
ข้างบนไม่ได้เปิดแท็บหนึ่งอะลงมาข้างล่างแล้วตอนนี้ <coughs> หลุดละ
ขอทูบเป็นไรไปโอเคทูบสวย
ฮิวกันยับยับ
ได้ทูบละ ขอใส่ทูบมั่งละกัน เฮ้ย อีสัตว์ตกใจ เฮียมีวงแหวนมีอะไรแต่งของแต่งตัวเต็มเลยผีตัวนี้
ได้ การด้วย
รวยเออโอเคทูบเสร็จ
อืมถ้าเปิดได้ยาเยอะแล้วก็กองไว้ตรงกลางนะโอ้ฮิวกันยับเลย
<coughs> กล่องล่างน่าจะหมดแล้วป่ะวะพิธีเนี่ยกูเปิดไปแล้ว <coughs> ตะปูหรือทูบสักอัน
เจอทูบแล้วพี่นัท
เออใส่อันหนึ่งเลย
ตรงไหนอะ
ตรงไหนก็ได้ที่มันยังไม่ได้ทำอ่ะ
บันไดแน่เลย
เออน่าจะบันไดละ ไม่ก็ชั้นบนเอ้ยเดี๋ยวตะปูละ
ยี่บันไดไม่มีนั่น
<coughs> มันมีบันไดสองฝั่งนะเว้ย
โอเค เปิดกล่องนี้อยู่
ทำไมมันเดินมามันมาหากูแล้วมันเดินมาหาคนอื่นวะ ผีตัวนี้มันยังไงน่ะ อ๋อมัน มันจะไล่แค่ไอ้เฮียไอ้นั่นตัวเดียวเฮีย อย่างเฮียเลย เอาไอ้ตีมคนเดียวเลยตีมนักปราบผีตีมตามมาล่าไอ้บิว
ต้องการในอันหนึ่งอ่ะพี่นัท
ส่วนในที่ที่อันตรายที่สุดก่อน
ปลู ปูสังวานอน
วายอยู่กับกูเลยโอ้ย
โอ้ยเพราะว่า
อยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายาย
โหแล้วส่วนสี่อัน
เฮ้ยขึ้นก่อนนะเป็นไรหรอ อยู่เคียงคู่กันแบบนี้ ให้ล่วงโรย <laughs> ตามกูมาอยู่ได้เฮ้ย อะไรเล่า เออไม่ได้เรื่องเลย
กำลังส่วนนี้อยู่ อีอี
เฮ้ยไม่ทันนะเป็นไรเหรอ เนี่ย
โอ้ยไม่เขียวเลย
เฮ้ยเป็นไรเหรอ
แยกกันไว้
อยู่กูอยู่กูหลบหลบหลบบันไดหลบ บันไดเอ้ยบอกแล้วนะเฮ้ย
เอาลงบันไดนี้เอาลงบันไดนู้น
ยืนนิ่งเลย ก็บอกอยู่บันไดหลบ
ว้าวไปดิ มันจะไล่พี่นัทคนเดียวเลยนะ
ใช่ชอบเลยมา ขอหน่อยเถอะเดี๋ยวเล่นให้อ้วกเลย
ไปทีตรวจก่อน
เฮ้ยไม่โดนนะไม่ได้เหรอ เฮ้ยไม่โดนนะไม่ได้เหรอนี่ปิดเลย
เรียก
อืมเฮ้ยไปหาใครไม่รู้ข้างล่าง หากูไม่เจอวิ่งผ่านกูเลย สวดเอง
ดูแต้มพูเยอะโคตร
นะโมพุทธายะ
โอ้ยสวดผิด
น่ากลัวจังเลยจะพูดทำไมเราสวดไปสิลูก เฮ้ยไม่โดนไปเลย
ยาวเลย
<laughs> เนียนนี่ตันเลย ปิดตู
เอาบันไดแล้วบอกบอกเก้าเก้าละ
<laughs> อยู่กูอยู่กู
เอ้า มาบันไดไงวะเนี่ย เล่นกูแล้ว
หากูไม่เจออาภูแล้ว ปิดไฟใส่ก่อนแล้วเข้ามุ้งนอนรอน้องแก้ผ้า ปั่นแข็งกระโดดทิ่มแทง สด
โอ้โหตาย
ไอ้ภูไงเนี่ย
ชัวร์ใช่ชัวร์
ขจูกันเจ็ดย่านน้ำบ้านระเบิดหมดเลยภูจะตายแล้ว
ไม่ไม่เมื่อกี้หาทางออกจากห้องนั้นไม่เจอไปห้องตัน
เฮ้ย
มียาไหมวัยรุ่น
มันเห็นเข็มอยู่นะแต่ไม่รู้มีคนใช้ไปหรือยังอะ เฮ้ย
พัง
อยู่กู
พังไปเลยไม่ใช่บ้านกู
เก้าเก้าหนึ่ง
เราตรงบันไดก่อน ตรงตรงที่อันตรายนี้เสร็จยังพี่นัท
บันไดเสร็จแล้ว ตอนนี้น่าจะเหลือข้างล่างตรงกลาง ขอละติมตรงเนี้ย <coughs>
เนี่ยโดนไล่ยาวๆเลย
จุกสิวะจุกสิวะ จุกเข้าไปผู้ สู้
ไอ้เฮียตกใจสัส
เอาไอ้ผู้ไม่จริ่
แม
งน้องชายน้องชายกูเฮียตายไปแล้ว
มา เฮ้ยโดนคาแล้วตกตาย
เฮ้ยอย่าเลือดหมด กูไปชุบเอง ถ้า
เย้
ไม่เจอมันระหว่างทางนะ
มาไล่เพื่อนอยู่
โอเค
ไล่ยูริหลังเสือ
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างในนี่หว่า
เฮ้ยยูริลิงลมนี่ว่า ยูริลิงลมไปเลยนั่นไงลิงลมเอาเอาไม่อยู่
ถึงเวลาตื่นแล้วไอ้อาเป
โอเคครับพี่ตื่นแล้ว
บอ
ไปมาแล้วจ้า คุมกำเนิดอีกครั้ง
แต่ตรงนี้
อืมมีเข็มฉีดยานู่น
เออ <coughs> ใครมันเอิมอะไรวะเฮ้ย ยูรี่เหรอ แคมป์เหรอ
เฮ้ยเก้าเก้าสาม อันนี้จะเก้าเก้าเลยพี่นัท ผมภาษาเฮียน่ะเอาไม่ออก ภาษาจีน
พิมพ์อะไรก็ไม่รู้แต่ว่า กูกำลังจะไปชุบเพื่อน
เคยเรียนจีนอยู่แต่ไม่เอาเฉยเลย อันนี้ก็งงนะ
รู้ว่ากูอยู่ไหนอีกไอ้เหี้ยกลับมา เปล่า
ว้ายส่วนผิดนิดนึง
กูมาชุบเพื่อนละ
หาน้องฮะ
กูคือเดอะเจี๊ยกไง เจี๊ยกผีเพื่อช่วยเพื่อนดูที่กูรักเพื่อนแค่ไหนเนี่ย
มันหาไปละหาไปละ
เออ ก็ดักกัน ต้องการเข็มมากเลยตอนนี้
อ้าวเดินเลยภูไปเฉย อยู่นี่ บาย
กูนี้ฮีลลิ่งมากเลยตอนนี้ โอ้ย
สดแต่ละจ้า
เสียงอยู่ใกล้กูเลยอยู่บนหัวกูนี่ว่า
ครับเตรียมเตรียมเตรียม
อันล่างเก้าเก้าแล้วใช่ไหม
รู้เสียบแล้ว
อ่ะเสียบเลย
ไม่ใช่เฮีย
อืม เหลืออันนึง
ตรงมันอันท้ายตรงบันไดปะ
ใช่เดี๋ยวกูเอง ไปหยิบวุ้นเลย
เตรียมเลยเตรียมมาเตรียมละ
หยิบวุ้นเลย
เฮียไม่ได้สินแม่
ครบแล้ว
ตายซะอีเวน
ตายซะอีสัตว์ตายมึงตายแน่
สี่แล้ว เอาดิเลือดเต็มทั้งทีมด้วย
นี่ไง
หนึ่งสี่
นี่ไง
ไม่ถือว่าลุม
หนึ่งสี่ไม่ถือว่าลุมถ้าอีกฝ่ายเป็นผีสัตว์ถ้าเป็นคนอะพอว่าอีกฝ่ายมันเป็น ผี
ฆ่ามันหาของอยู่ใจเย็น
อยู่ข้างล่าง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 
โอ้สายสิญจน์เยี่ยม
โอ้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 ตัน
เอ้ยเจอไม้ละ เนี่ยฟาดว่าวไปทีนึง
เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย
อีไงสัตว์
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ เดี๋ยวเพื่อนตายเดี๋ยวเพื่อนตายอย่าให้อียูริตาย เออ เออ
เจ็บเจ็บหนัก
เออสามหมัดติดต่อกันแบบเคาน์เตอร์
หาของก่อน
อยู่กู
เฮียหาของก่อน
ไอ้เหี้ยเลือดเหลือน้อยตายแน่เลย
ใจเย็นไปรุ่น
ตายตายตายกูตายกูตาย
เฮ้ยมีมามาเครื่องควาย
อุ้ยรอดเกือบตาย
ที่ไหนมีนัดติ๊กด้วย
อยู่ข้างล่างชั้นล่างชั้นหนึ่งไปเอามาเลยกูจะตายแล้วขอหาของก่อน เปิดดิเปิดดิเปิดดิเดี๋ยวตามเปิดดิ เปิดโอ้ยตันติดตัน
อืม ตัด ปวดนะปวดนะ
หนีผู้หนี ให้เพื่อนเปิด เพื่อนเปิดพังไปแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกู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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่นัท
เรียบร้อยเออ ร่วง
อื้อหือ มันติดโลย
กู เดี๋ยวก็ตายห่าหรอก หนีก่อนเถอะเลือดก็เหลือน้อยยังกระซ่าอีกเนาะมึงเนี่ย
เฮ้ยมาเปิดรถสองสามครั้งเลยอะ
ไม่รู้ไม่รู้
มันไม่โดน
ตายแน่อุ้ยตาย
โอ้มันไม่โดน
ตาย
อืม
เออ ไอ้ผู้หนีพี่หนีก่อน ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ไอ้เฮียมึงจะวิ่งวนทำไมขึ้นลิฟต์สิเว้ยขวาเออขวาไอ้เฮียไม่ใช่ขวานี้
ไม่รีบหน่อย โอ้ยเออโอ้ย
ไอ้เฮียภู มึงรู้จักลิฟต์ไหมเนี่ยลิฟต์มันอยู่ติดกำแพงไอ้สัส
เออเออโอ้ย อุ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้วิ่ง อุ้ยรีบทางนู้น
หาของกันเพื่อนชุบกูแล้ว
โลกจริง
เฮียภูไม่รู้จักลิฟต์กูสาดเรียกลิฟต์ข้างล่างไว้เผื่อแบบใครจะตายให้ลิฟต์หนีขึ้นมาก่อน ไอ้เฮียไอ้ภูไม่รู้ลิฟต์เฉย
ๆรีบไปทางนู้นเนี่ยเลย รีบอยู่ฟังดู <laughs> พี่ฟังผิดเย็ดแน่ เว้ย
คุยอะไอ้เฮีย
เอามันเอานี่หนักๆเลย
คุยอะ
นี่หนักๆเลยฆ่ามัน
คุยอ้าวไม่โดนไอ้เฮีย
ไปเลยอ่ะ
what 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 the fuck
เรียบร้อยเลย
มันเปิดโล่เฮ้ยอย่าไปต่อยแรกมันดิเฮ้ย เอาเฮ้ย มันจะตายนะมันวิ่งหนีนะ
<laughs> เอามันเลย
โอ้ย
เฮียบาป
ปามันมีโล่ โอ้โหแต่น้ำหมด ไอ้ที่มีโล่ไอ้สัตว์
เฮ้ยเก็บสี่
นี่ ก็ลองดู เออ ข่าวต่อ
ไม่ไม่ตายแล้วสิ
เฮียอย่าโยกกู ไอ้มาทุบพระเมียอะไรฮะ โดนตันโดยทีมต่อยหลังไอ้เหี้ยนี่ไงสเต็ปตู้ ใช้ได้ยันจบเกมไอ้เหี้ย
ตายซะ
สัตว์เข้ามาใกล้ตู้ก็ตันดีเหี้ย
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
ทีมต่อยตายห่าเลยอะ สู้เหรอฮะอีเบลมึงสู้เหรอ อย่าให้เห็นอีกนะอีผีบ้าไอติมปราบผีเสร็จแล้วเนี่ยในเรื่อง
ตายซะ ใช่
อ่ะ
คะแนนพูเยอะสุดเลยไหม
ยอด เอาอะไรมาพูดเอาอะไรมาพูด
ไม่ได้กูสี่ร้อยอยู่
<laughs> คะแนนต้องกูหรือเปล่า
กูสี่ร้อยอยู่
เอาอะไรมาพูด
I'ma make this time go Rolex. I'ma make this time go Rolex. Listen right here, little mama, you bad. The way I make it feel like you just got the bag. That Benny and that Gucci, you know that I am. I ain't tryna brag.